สวัสดีค่ะพบกับช่อง Boss Bam ค้าขายแบบบ้านๆนะคะ วันนี้แม่หน่อยจะชวนเพื่อนๆมาขายขนมนักเรียนราคาห้าบาท แบบว่าได้กำไรครึ่งต่อครึ่งและก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นของที่แม่หน่อยทำขายจริงที่โรงเรียนประถมนะคะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะเพื่อนๆแต่ว่าทำแล้วมันง่ายและก็ได้กำไรดีก็เลยอยากมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ อันนี้จะเป็น ดีโด้นะคะ แบบน้ำนะคะที่แม่หน่อยซื้อมาจากร้านขายส่งนะคะเพื่อนๆ ที่ร้านขายส่งเขาจะขาย หนึ่งแพ็คราคาสิบห้าบาทนะคะ มีหกชิ้นนี่ค่ะ เราก็มาขายถ้วยละห้าบาทนะคะ ก็จะได้กำไรครึ่งต่อครึ่งนะคะเพื่อนๆ ซื้อมาสิบห้าบาทขายไปสามสิบบาทก็ได้กำไรสิบห้าบาทต่อแพ็คนะคะเพื่อนๆ เวลาขายนะคะแม่หน่อยก็จะใส่ตู้แช่นะคะ ให้เป็นน้ำแข็งแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เวลาเอาไปวางขายนะคะแม่หน่อยก็จะหาถาดมาวางนะคะ แบบนี้ วางไว้แบบนี้เรียงกันเยอะๆนะคะ แล้วทีนี้ก็จะละลายกลายเป็นน้ำ ก็จะพอดีกินนะคะ แต่ว่าเด็กส่วนใหญ่จะชอบแบบแข็งๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ยิ่งแข็งยิ่งดีนะคะ แต่ว่าผู้ปกครองก็จะชอบแบบเป็นน้ำนะคะ แต่ว่าที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เวลาขายนะคะ ผู้ปกครองเขาก็จะเจาะเลย แต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนนะคะ ก็จะให้แม่หน่อยแกะให้นะคะ เวลาแกะแม่หน่อยจะแกะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอเลื่อนไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเลอะ แกะแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆแบบนี้ เนี่ยค่ะใช้กรรไกรนะคะ แล้วก็หมุน หมุนถ้วยแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่า น้ำที่แม่หน่อยขายนะคะ เป็นน้ำมากกว่าน้ำแข็งแม่หน่อยก็จะเจาะ เจาะให้นักเรียนดูดก่อนนะคะ เพื่อนๆ พอนักเรียนดูดเสร็จแม่หน่อยค่อยจับมาแกะให้นะคะ จะได้ไม่เลอะแบบนี้นะคะ ตอนนี้แม่หน่อยก็ดูดน้ำไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ แล้วก็ทีนี้นะคะแม่หน่อยก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยก็จะเป็น เกล็ดน้ำแข็งแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะใช้ช้อนนะคะ แบบนี้ค่ะ ตักกินนะคะ แบบนี้นะคะ บางคนเขาก็ไม่ให้ตำให้นะคะ เขาก็เอาช้อนตำเองนะคะ เพื่อนๆ แบบนี้นะคะ แต่ถ้า น้ำน่ะ ละลายกว่านี้นะคะ เวลาตำนะคะ ก็จะกลายเป็นสเลอปี้เลยนะคะ เพื่อนๆ เด็กๆจะชอบมากเลยนะคะ แบบนั้นนะคะ แม่หน่อยลืมแนะนำรสที่ขายดีให้เพื่อนๆฟังนะคะ รสส้มนะคะ ผู้ปกครองจะชอบมากที่สุดเลยนะคะ เพื่อนๆ รสที่แม่หน่อยขายดีสุดก็จะเป็นรสลิ้นจี่นะคะ รองลงมาก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่ ต่อมาก็จะเป็น รสส้มที่ผู้ปกครองซื้อนะคะ แล้วก็ รสองุ่นนะคะ อันที่ขาย ได้น้อยสุดก็จะเป็นรสแคนตาลูปนะคะเพื่อนๆ ยิ่งกินลงไป ยิ่งกินลงไปเหลือน้อยเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ก็จะยิ่งเหมือนสเลอปี้มากเลยนะคะ แบบมี feel แบบว่าซื้อสเลอปี้ได้ในราคาห้าบาทค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเรามาดูการคำนวณต้นทุนกำไรกันนะคะเพื่อนๆ สเลอปี้ดีโด้นะคะ ขายห้าบาทนะคะ ก็จะมีต้นทุนเป็นน้ำหวานดีโด้แบบถ้วยนะคะ ตกถ้วยละ สองจุดสี่สอง บาท ช้อนสำหรับตักนะคะ ตก ยี่สิบ สตางค์ ต้นทุนก็จะอยู่ที่ สองบาทหกสิบสอง สตางค์ค่ะ ถ้าเราขายถ้วยละห้าบาทนะคะเพื่อนๆ ต้นทุนต่อถ้วยก็จะอยู่ที่ สองบาทหกสิบสอง สตางค์ กำไรต่อถ้วยจะอยู่ที่ สองบาทสามสิบแปด สตางค์นะคะ หนึ่งลังมี เจ็ดสิบสอง ถ้วยนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้กำไรต่อลังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ต้นทุนต่อลังก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะคะ ถ้าค่าดีโด้ แล้วก็ค่าช้อนอีก สิบสี่ บาทนะคะ ต้นทุนก็จะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อลังค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ